จ้า
ครับ
ค่ะ เซียนบ้านผือ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ว่างอยู่เนาะ
ครับ มีอันใดเนาะครับเนาะ
เอา จ่อมื้อจ่อเว็นก็สิมาโค้งสุดท้ายชุดเต็มตัวจ้า
อ๋อ ผมส่งไปให้แล้วครับ ส่งไปแล้ว
ฝันหยังบ่จ้างวดนี้
โอ้ ผมตั้งแต่ปล่อยเลขไปนี่ คันบ่เพิ่นบ่มาตั๋วมาหลอกมาหลอนก็ว่าแม่นสิดีอยู่ครับ
เอา แสดงว่าฝันดีตัวเนี่ยจ้ะ
คืนแรกน่ะจะปล่อยเลขไปนั่น <coughs> โอ้ ฝันเห็นดาราเนาะ
จ้ะ
ก็บ่ต้องบอกดอกเนาะ มันเป็นออกลามกแน่
ค่ะ บ่เป็นหยังจ้ะ จ้า
แต่มาตีเบิ่งแล้วมันเข้าเกี่ยวพันกับเลขที่ปล่อยไปนะ
โอ้ ค่ะ
คืนที่สองมาก็มาฝันว่าได้เมื่อคืนวานนี่
จ้า
วันพระนี่ผมฝันว่าผมได้ขี่ช้าง ขี่ตั้งแต่รอบ 20 ปีมา ผมมาก็ฝันน่ะดิ
จ้า
เพราะว่าตอนนั้น 20 ปีหลัง ผมฝันเห็นช้างสามตัว
จ้า
ผมก็ 399 ตอนนั้นบ่ทันได้เฮ็ดเลขหรอก
จ้า
ผมก็ซื้อ 393 กับ 33 มันออก 933 เพิ่งมาฝันนี่ มาฝันคืนวาน คืนมื้อใด เมื่อวันพระนั่นน่ะ
จ้า
สวดมนต์แล้วมาฝัน ขี่ช้าง พัดเด็กน้อยอยู่หัวช้าง พัดผมอยู่กลางบัดนี้ ผมก็ โอ้ย ขี่ช้าง บ่เคยขี่ช้าง ผมก็ย้านสั่นดึกๆๆๆ
โอ้
ก็ขี่ได้ล่ะ
ฝันดี
จ้ะ โอ้ย คือตกใจจังมื้อ ฝันมาดิ มาบอกให้แฟนฟัง มันแบบเป็นตาย้านน่ะเนาะ ไอ้เด็กน้อยเพิ่นนั่งอยู่หัว ทั้งบนน่ะ จะว่านั่งอยู่ทั้งหน้าทั้งหัวนะ
จ้า
ว่าผมก็ได้เน้นโค้งสุดท้ายให้เอฟซีนำ ผมเอาเลขฝันนำ ผมฝากไว้นำ เพราะว่าไปเบิ่งทำนายฝันมี 19
จ้า
09 39 จังซี้นะ
โอ้ ค่ะ ฝันดี ได้ขี่ช้างฝันดีตัวน่ะ จะได้โชคใหญ่
เลขสิ เขาก็ไปเบิ่งทำนายฝันว่าฝันข้างแรมนี่มันจะมีโชคอะไรนะ โชคลาภในวันข้างหน้า ไอ้ 3 วันข้างหน้า แล้วก็มีเลขเสี่ยงโชคมี 19 09 39 จังซี้
โอ้
แต่มัน
จ้า
สูตรผมนะ แบบว่าทางหนึ่งสิเข้าบน ทางหนึ่งสิเข้าล่าง หรือว่าเลขมันปล่อยไปสิเข้าบ่ ได้จังใดก็ได้ว่า ในรอบ 20 ปีผมมาก็ฝันนี่ล่ะ
จ้า ครับ ค่ะ
มาอีกต่ออีก มาฝันมาได้ไปเก็บหมากถั่ว หมากถั่วปี หมากถั่วดำเฮานั่น มันน้อยบักยาวลง
จ้า
ไปลักของเขานี่ล่ะ ไปแบบ โอ้ย สิเป็นกระสอบแหม เอามาแจกคนนั่น
เลขเข้าแล้วคัก
ๆ ก็มาฝันเนี่ย เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ สุดท้าย บ่แม่นสุดท้าย แต่ว่าแม่เมื่อคืนใหม่ๆ ฝันว่าเขาซื้อเหล้าให้กินเมา กินจังได๋ก็ อันบ่ล้มบ่หยัง กินเมา กินเหล้าเมาไปก็ว่า
จ้า
เขาเลี้ยงเหล้านะ จังว่าผมก็ได้ว่า
ฝันดีแล้วล่ะ เลขเข้าแล้วล่ะเนาะ อาจสิแตกล่างแตกบน
ครับ เพราะว่าคืองวดว่าไงล่ะ ผมฝันว่านอนอยู่ใกล้โลงศพ น้ำเหลืองศพ มีคนเข้าแล้วก็คืนสุดท้ายผมมาฝันเห็นพ่อผม พ่อผมเสียไปงวดที่แล้วนะ
จ้า
พ่อผมเสียไป 2-3 ปีแล้ว อายุ 79 ปี ผมก็ได้ซื้อทั้งบนทั้งล่างซั่นเนาะ
ค่ะ นี่ก็ดวงเนาะ จ้า
แต่ว่านี่งวดนี้นี่ล่ะ ก็ฝันจังซี่ล่ะ ก็เลย
มัน
เขียนในอันนี้ในกระดาษ เพราะว่าสรุปส่งให้เอฟซีในไลน์เบิด มื้อนี้ส่งให้สาวนานำ
จ้า ตามนี้แม่นว่าแต่ที่ส่งมาให้นี่ติ 10 คู่นี่
ครับ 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 ใน 10 ชุดนั่นน่ะ คือที่ผมมาลง ผมคัดลงตอนนั้น มื้อนั้นมันหกชุดเนาะ
จ้า
จ้ะ ชุดเต็มอีหลีดอกเลย นี่ล่ะ จ้ะ เอาลงให้เพิ่นเบิ่งก็ได้
จ้า 60 61 64 65 68 70 71 74 75 78 โตกัน 66 กับ 77 แม่นบ่จ้า
ครับ เท่านั้นน่ะ มันธรรมดามัน 10 เพราะว่ามันสิมีเบิ้ลอยู่ติดอยู่สองคู่ทุกงวดทุกงวดนะ
จ้า
เพราะว่าเลขมันไว้ใจบ่ได้ ผมต้องติดเบิ้ลไปนำทุกงวดจังซี่นะ
จ้า โอ้
แต่ 1991 นี่เลขฝันผมเด้อ ผมบ่ได้อยู่ในสูตรเด้อ
จ้า 1991 ซื้อทิ้งไว้แน่ว่าฝันว่าได้ขี่ช้างได้ตีเป็น 1991 บ่จ้า
มันมีทำนายฝันมี 19 09 39 ครับ แต่ว่าผมลงให้เอฟซีเบิ่งว่า เออ พิจารณาเด้อ ว่าซั่นเด้อ เพราะว่า 10 ปีก็สิฝันว่าได้ขี่ช้างนะ
อุ้ย ก็ฝันคักฝันแน่พอเนาะ 3-4 มื้อเนาะ เรียงกัน
ครับ มื้อแลงอ่านอีกอาทิตย์ มื้อแลงก็มื้อนี่ผมฮู้เลยเลขครับ
โอ้
เพราะว่าตั้งแต่ปล่อยเลขไปมานี่ก็ฝันดีทุกคืนนะ
จ้า โอ้ ค่ะ ชุดเต็มก็งามอยู่จ้า มักนำอยู่ อันใดซื้อได้ก็ซื้อ อันใดซื้อบ่ได้ก็ปล่อยเลื่อนผ่านนั่นตั๊ว คันว่าเขาปิดแหม คันติด 8 น่ะปิดเด้จ้า
คันเลขเบิ้ลมานี่นี่ล่ะ สองคู่นี่ครับ 66 กับ 77
โอ้ คันมาเบิ้ลนี่ 66 กับ 77 มาให้เห็นทันที
ครับ
จ้า เอางวดนี้ก็ให้เฮงให้ปังเด้อ ฝันดีปานนั้นเซียนบ้านผือเอ้ย
ครับ เพราะว่าเลขวิ่งนี่ของผมนี่มันหลุดยาก
จ้า 6 กับ 7 เนาะ เลขวิ่งเนาะ
ครับ ถ้า 0 มานี่จะเป็น 60 กับ 70 เลย
จ้า ค่ะ คันผู้ใดมักเลขแล่นก็แล่นโลด แล่นเอาหันๆ ได้หลายๆ เพราะว่าเลขวิ่งน่ะบ่พลาด 11 งวดติดแล้วเนาะค่ะ
ครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 11 แต่ว่ามันสิติดอยู่สองคู่เท่านั้นนะ
จ้า
ติดที่ว่า 68 กับ 78 อยู่ในสุด
จ้า ค่ะ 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 จ้า
พวกสองพวกเนี้ย เดี๋ยวเป็นสวนกระแสเพิ่นอยู่ดอก
จ้า เลขดับกับประหยัดต้นทุนได้หลายเนาะค่ะเซียนเนาะ
ครับ จ้ะ จั่งว่าก็ให้ทางสาวบ้านนาลงโลด แล้วก็เว้าเอาเองโลดครับ
จ้า
ฝัน จ้า ความฝัน หาเพิ่นตีความฝันเป็นกะ จักเพิ่นสิ คันเพิ่นบ่ตั๋วว่า
จ้า โอเคค่ะ โอเคค่ะ จ้า จ้า เอา บ่รบกวนเวลาค่ะ งวดนี้ให้เฮงๆ เด้อ ฝันว่าได้ขี่ช้างปานนี้ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถืกรางวัลใหญ่
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้า ก็ได้ยินทางเซียนบ้านผือเพิ่นเล่าฝันสู่ฟังแล้วเนาะค่ะ 4 คืนติด ก็มาฟังชุดเต็มจ้า ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 ชุดเต็มเนาะค่ะ ชุดเต็มบนล่างทางเซียนบ้านผือเด้อค่ะ เพิ่นยังให้เด่นมี 6 มี 7 มี 3 จ้า เด่นบนล่าง วิ่งบนล่างให้ 6 กับ 7 6 กับ 7 เด้อพี่น้องจ้า สำหรับสองตัวเนาะค่ะ ชุดเต็มมี 60 61 64 65 68 70 71 74 75 และ 78 จ้า สำหรับเลขกันเบิ้ลมี 66 กับ 77 เด้อพี่น้อง ชุดตัดที่เพิ่นตัดมาให้ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเลขสามตัวกับ 775 771 977 71 75 77 60 65 และก็ 66 จ้า อันนี้ชุดตัด มักกะจัดจ้า กะพิจารณาเบิ่งค่ะ ชุดเต็มกับชุดตัดในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 แต่ขอบอกเลยว่าเพิ่นฝันดี เพิ่นมั่นใจว่าเลขสูตรเพิ่นจั่งใดก็แตกบนแตกล่างงวดนี้ อย่าลืมต่อยไว้ไปกลับนำเด้อพี่น้อง สำหรับตัวเลขเพิ่นก็ได้งวดหว่างหั้นมาตัวกลับจ้า เอาพี่น้องมาคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ หรือผู้ใดตีความฝันทางเซียนบ้านผือว่าจั่งใดก็ลองเม้นใต้คลิปมาเบิ่งจ้า สำหรับเพิ่นตีความฝันให้ก็มีอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ เพิ่นให้ 1991 กับ 9339 นี่ล่ะ ประมาณนี้ เพิ่นฝันว่าได้ขี่ช้างเนาะจ้ะ เอาค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ